กระบวนการแฟรนไชส์จะมีคำพูดคำหนึ่งที่เราต้องแนะนำแฟรนไชส์ซอร์ก็คือว่าถ้าแฟรนไชส์ซอร์อยากจะขยายธุรกิจแฟรนไชส์แล้วประสบความสำเร็จ คุณควรจะต้อง support แฟรนไชส์ซี
การพัฒนาระบบแฟรนไชส์นั้นก็เป็นเรื่องหลัก ที่จะต้องมีขั้นตอนการจัดเตรียม แต่หลังจากที่เราพัฒนาธุรกิจแล้วเนี่ย มันจะต้องติดตามด้วย เวลาเราขายแฟรนไชส์ออกไป มีเรื่องที่จะต้องปฏิบัติ เรื่องแรกก็คือ ก่อนที่แฟรนไชส์ซีซื้อธุรกิจไป ท่านต้องเตรียมเรื่องหลัก ซึ่งเราแบ่งออกเป็น 8 เรื่องหลัก ผมอยากให้ท่านดูทั้งแฟรนไชส์ซอร์และแฟรนไชส์ซีแฟรนไชส์ซอร์จะได้เข้าใจว่าจะต้องเตรียมเรื่องอะไรบ้าง ส่วนแฟรนไชส์ซีจะได้รู้ว่าการซื้อแฟรนไชส์ที่ถูกต้องนั้น ท่านควรจะได้รับบริการเรื่องใด
วันนี้เราจึงมาอธิบายว่าสิ่งที่แฟรนไชส์ซอร์ควรจะต้อง support แฟรนไชส์ซีเราจะแบ่งเป็น 8 เรื่อง
ที่จากประสบการณ์ที่เราทำพัฒนาธุรกิจให้แฟรนไชส์ซอร์หลายๆรายนะครับเราพยายามกรุ๊ปขึ้นมานะครับว่าสิ่งที่แฟรนไชส์ซีต้องการในสิ่งที่ซอจะต้อง support ในสำคัญเนี่ยเราก็กรุ๊ปมาเป็นประเด็น 8 เรื่องนะครับ
8 เรื่องหลักนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของ Location Survey นะครับว่าจะต้องดูแลในเรื่องของทำเลกับแฟรนไชส์ซีอย่างไรนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการทำ Training ซึ่งเป็นหัวใจหลักของระบบแฟรนไชส์
เรื่องที่ 3 เราจะดูว่าเวลาที่แฟรนไชส์ซีเขาจะเปิดสาขาเนี่ยทีมจะต้องไปช่วยอะไรบ้าง เราเรียกว่า set up ทีมที่จะช่วย set up เนี่ยก็จะต้องมีนะครับพอเรื่องที่ 4 จะโยงกันว่าพอไป set up แล้วจะเปิดสาขาเขาจะต้องซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆ หรือว่าวัตถุดิบยังไงที่จะเปิดสาขาได้ เราก็อาจจะต้องมีรายชื่อหรือ list ของซัพพลายเออร์หรือ distribution center อาจจะเรียกว่าครัวกลางของเราก็ตาม
ในส่วนของเรื่องที่ 5 สำคัญที่สุดเลยครับอาจารย์ก็คือเรื่องของ financial model แฟรนไชส์ซอร์จะต้องสอนแฟรนไชส์ซีวิเคราะห์งบการเงินหรือ profit and loss กำไรขาดทุนต่างๆ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวแฟรนไชส์ซีจะไม่รู้ว่าทำธุรกิจไปแล้วจะขาดทุนหรือกำไรอย่างไรนะครับ เรื่องที่ 6 ก็คือเรื่องของ marketing ซึ่งในระบบแฟรนไชส์เราจะเรียกว่า LSM หรือ Local Store Marketing นั่นเองครับ
อีก 2 หัวข้อหลักๆนะครับเราก็จะเน้นไปที่ Operation Support ที่ Operation Support เองเนี่ยมันก็จะมีได้ตั้งแต่ Operation ก่อนที่จะเปิดสาขา ทีนี้ Operation ตอนระหว่างที่เปิดหลังจากเปิดสาขาไปแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ Audit เข้าไป Audit และการให้คำปรึกษา การ Audit คือไปตรวจดูมาตรฐานว่าแฟรนไชส์ซียังทำได้ตามมาตรฐานที่แฟรนไชส์ซอร์ set up ไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นส่วน Operation Support ส่วนที่ ที่จะช่วย support อีกอันนึงก็คือในเรื่องของระบบ IT ซึ่งทางแฟรนไชส์ซอร์อาจจะมีระบบ POS หรือระบบ ERP ซึ่งเราใช้เป็น center ในการดูแลระบบทั้งหมดแฟรนไชส์ซีเวลาที่จะ run ธุรกิจก็มาใช้ในระบบที่เราออกแบบไว้เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น จะไม่ต้องไปนั่งคิดเองไปหาซื้อเองนะครับในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ระบบ IT ต่างๆนะครับ
ครับซึ่งทั้ง 8 หัวข้อที่เราอธิบายมาเราจะมาเจาะลึกกันทีละหัวข้อครับว่ามีวิธีคิดอย่างไร แล้วก็มีวิธีการออกแบบอย่างไร ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือในเรื่องของ Operation ที่เราเรียกว่า Operation Manual หรือคู่มือปฏิบัติการแฟรนไชส์ซึ่งเป็นงานของอาจารย์พงษ์พันธ์ที่เขียนอยู่นะครับครับและในครั้งต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดนะครับของทั้ง
ใช่
8 เรื่องที่แฟรนไชส์ซอร์ต้อง support แฟรนไชส์ซีซึ่ง จะมีอยู่ 2 คลิปด้วยกันนะครับ แบ่งไว้คลิปละ 4 หัวข้อ
ครับ
ก็ยังไงฝากทุกท่านติดตามคลิปต่อไปของ Business Coach ที่ปรึกษาแฟรนไชส์ด้วยนะครับ